คนนี้คือคนที่ทำให้ปาฏิหาริย์เกิดจริงๆนะครับ
<laughs>
พี่อุ๊ดูรายการเต้ยอยู่เหรอครับ แล้วถึงไปคอมเมนต์
ดูอยู่คือตอนแรกอะทำงานอยู่แล้วพกโทรศัพท์ไม่ได้อยู่แล้วแล้วจังหวะไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เหรอ
แล้วมันยังไงไม่รู้ว่าขอเดินไปที่โทรศัพท์ตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีแม่แม่แม่ของแฟนอะเขาโทรมาบอกว่าดูรายการหน่อยมีเหมือนชื่อพ่อเลยใช่พ่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเวลาไปดูก่อนว่าใช่ไหมอะไรไหมแต่คือยังไม่มั่นใจนะ
อ่าอ่า เหรอ
คือไม่มั่นใจว่าจะจะใช่ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
อา
ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนอะไรยังไง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันที่บ้านดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้
คุณพ่อรออยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่
ได้
โอเคได้ครับ
ะ
เดินเข้าไปไกลไหมจ๊ะพี่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ก็นิดนึง
นิดนึงได้ โอเค
นิดหนึ่ง
พร้อมเดิน พร้อมเดิน โอ้ตื่นเต้นมากเลย
คุณพ่อเป็นไงมั่งเนี่ยพี่อุ๊ <chuckles>
เขาทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกอ๋อ
ใช่ แล้วแบบเออก็ไปบอกปกติไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเราเราใช้ชีวิตปกติไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราบอก
อ๋อ อ่าฮะ
ก็เวลาพี่เขาถามอะไรก็ตอบไปตามความรู้สึกตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยก็บอกพ่อไปบ้างแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าได้คุยกับพี่ผึ้งบ้างแล้วเพราะ
อ่า
ค่ะ
เขาเองเขาก็อยากได้ข้อมูลจากเราเหมือนกัน
อ่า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 
ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็จะไม่คุยนะ
ครับ เหรอ
ตอนแรกแบบวิใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อครับผม
ค่ะ
เราเราไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงตอนแรกอะเนาะ
อ่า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 
แต่พอพอได้ดูจากเพจแล้วอะหลายๆคนเริ่มแบบว่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วตอบเถอะนู่น
อืม
ใช่
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
เราก็เลยโอเคยินดีให้ข้อมูลเพราะว่ามันก็ตรงกับที่พ่อบอกไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ
อืมอืมอืม
เลยเลือกที่ว่าโอเคแล้วพี่เขาก็ เป็นฝ่ายที่ติดต่อเราก่อน
อ่าครับ
แล้วก็ถามว่าเออรายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ลูกเพจบอกว่าพี่ผึ้งหน้าเหมือน เอ๊ย พี่ผึ้งกับพี่อุ๊หน้าเหมือนกันเลยเขาบอก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม ลูกเพจคอมเมนต์พี่อุ๊หน้าเหมือนน้องผึ้งเลย
<laughs>
อืม
หน้าคล้ายพี่สาว
ก็ดีใจดีใจพ่อเขาก็เขาก็ดีใจแหละแต่ทีนี้ว่าแบบก็เขา
ครับ พอมันออกรายการแล้วทำตัวไม่ถูกใช่ไหม
ใช่มันก็ตื่นเต้นนี่ยังตื่นเต้น
<laughs> เข้าใจได้ครับ
แต่เดินไกลหน่อยนะเพราะว่ามันตั้งแต่มอเตอร์ไซค์
ได้ไม่เป็นไรครับ อุ๊อุ๊
เสียง เสียงยังโอเคอยู่นะ นะคะ ชัด
เสียงโอเคอยู่ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ ขออภัยนะลูกเพจนะ สี่สิบห้าปีเนาะพี่อุ๊เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม
ใช่ คือรู้แค่คร่าวๆอะว่าเหมือนเขาก็เหมือนกับพี่ผึ้งแหละที่ไม่รู้อะไรเลย ใช่นี่ก็นี่ก็ประมาณเดียวกับพี่ผึ้งเลยว่าพ่อพูดไปแค่นี้ก็เหมือนกับที่แม่แดงบอกพี่ผึ้งไว้
หรอ อืมอืม
แค่นั้นว่าเออพ่อชื่ออะไรแล้วอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก่อนอ่ะซอยอ่ะมันจะยังไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม อืม
อ๋อ แต่นี่คือดั้งเดิมเลย อยู่ที่เดิมเลย
ใช่ใช่นี่คือที่เดิมที่อยู่ที่อยู่กันแต่ว่าเขาจะมีเปลี่ยนไปอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันจะเป็นชุมชนบ้านติดติดติดกันเลย
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนมันจะยังไม่มีกำแพงเขตแบบนี้
อืม
แต่ว่าเราอ่ะจะอยู่ในซอยเนี้ยแถบเนี้ยคือถ้าแม่แดงรู้อ่ะแม่แดงจะจำได้
อืมอือ
ว่าเขาอยู่ยังไงอะไรยังไงเพราะเนี่ยจำไม่ได้จำได้แค่ว่า
ๆ
เรารู้ว่าเป็นแม่แดง กับ
พี่ทันเห็นเปล่า?
จำได้แค่แบบแค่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 หน้าแบบ หน้าคร่าวๆอ่ะ
อ๋อแต่ยังเด็ก
เพราะว่าน่าจะยังเด็กใช่เพราะว่าไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วหน้าตาเขาแบบไหนเราก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพราก นั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้